สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนสวยๆ พี่น้องเอ้ย พบพ้อกันคือเก่า กับบรรยากาศกลางทุ่งนานี่พี่น้อง ข้าวกำลังสิสุกเหลืองแล้ว สำหรับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอยู่ทุ่งนาเจ๊ดำคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้มาแก้โต แก้โตแนวใดวะติ มามื้อนั้นเฮาบ่ได้เทาพี่น้อง มามื้อนี้เฮาก็สิจัดหนักจัดเต็มเลย แบบเพิ่นว่าเทานะบ่อึด ลงไปนะ ย่านแต่ขึ้นมาบ่ได้ เพิ่นว่าเป็นหยังก็ติ เทาสิเกาะไว้เพิ่นว่า จะติดตามไปเบิ่งนำกันว่ามันสิหลายแท้บ่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
นี่พี่น้องมา
สบายดีพี่น้อง พร้อมกับอุปกรณ์
มากับน้องน้ำคือเก่า
บ่าวดาว
สวิงอันนี้พี่น้อง ปะ ติดตามไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ไป กดไลค์กดแชร์
เอาเทาอีกแล้วพี่น้อง
กดติดตามให้นำพร้อมพี่น้องเอ้ย ไป เฮ้ยพี่น้อง อันนี้สิเป็นข้าวนาเจ๊ดำพี่น้อง กำลังสิได้เกี่ยวเลยเด้นี่เด้ นี่พี่น้อง น้ำเขาเจ้าก็เป่งออกเบิดแล้วเด้นี่ ส่ำนี้ก็คันเกี่ยวก็ถือว่า แปลว่าอึดข้าว แต่กี้นะ ส่ำนี้นะเกี่ยวแล้วได้พี่น้อง คือแบบแต่กี้มันบ่มีข้าวกินนะ ข้าวส่ำนี้นะเกี่ยวแล้ว เพราะว่าบ่มีข้าวกินเลยฟ้าว เทานะพี่น้องเอ้ย บอกเลยนะ มันหลายอีหลี เอาอยู่หน้ามันพุ้นละ หม่องเขาเจ้าเอา เดี๋ยวติดตามไปเบิ่งนำกันพี่น้อง กับธรรมชาติบ้านนาพี่น้องเอ้ย อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาสองคน ผู้ใดมาเอาเทาหลายจนได้อันกอแมตไว้อยู่นะฮะ โอ้ยพี่น้อง เทามันเน่าวังนี่ ลงอันนี้ก็ขึ้น เอาขึ้นมาบ่อยากได้แล้วเพิ่นว่า เดี๋ยวสิเอาอยู่หน้าฝายพี่น้อง จั่งบ่มีขี้เหงื่อกะ ติดตามไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณขอบคุณเบิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชม และก็ขอบคุณขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆกดไลค์ ทุกๆคำติชมพี่น้องเอ้ย สิได้ลง
บ่ได้ลงแล้วพี่น้องเอ้ย หนาวบอกว่า หัวลมอวยแล้ว หัวลมหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย
ใช่
สอนมึงดูอะ คือลาวอะ คือว่าสิบ่มี ไปทางไหน
เรื่องหอย นี่
โอ้ย เจ้าใส่นำเทานั่น เอาเทา เอาเทาอีกแล้วป้าลุง เพิ่มเติมคือหนองเก่า หนองกว่าเก่า มาเอาคนเดียวมื้อนี้ เขาเจ้าเอาขึ้นเมือปะก่อนแล้ว ไปทางเก่าอีกแล้ว ฮวงข้าว เหลืองอร่ามแล้ว เป็นท้องทุ่งนาอันสีทอง เกี่ยวได้แล้วซั่นกะ จังได๋ก็ได้ลาบอยู่ติมื้อนี้
บ่แน่ใจปานใด
บ่ได้เอาเทาคือเก่า มื้อนี้บ่ไปมาชมเด้อพี่น้องเด้อ ว่าจะหมานบ่
ผู้สาวอยู่เฮือนก็อยากได้ ข่าวว่าเพื่อน
<laughs>
หมานคือเก่า
ต้องหมาน ต้องหมาน เขาบอกอยากเห็นความสามารถของน้องน้ำนะจ๊ะ ให้ลงไปงมเอาเทา โอ้ย พี่น้องเอ้ย ลำบาก <laughs> เสื้อผ้าไปอยู่บ้านพุ้น มื้อใดก็บ่ได้เตรียมมาจักเทื่อ ลงไปงมคู่กันกับบ่าวดาวแน่เฮาว่า ไปเอาเทา แล้วสิเอาเป็นบ่เนาะ บรรยากาศทางนี้เนาะ หมู่บ้านหนองแต้ หรือว่าหมู่บ้านนาโมง ป๊าด มาเบิ่งทางนี้ไปเขียวอร่ามเบิดเลย เขียวอร่าม เพราะว่าเหลืองอร่าม ทุ่งนาเป็นสีทอง บรรยากาศดีดี หัวลมอวย ลมพัดต้อง เริ่มอยากหนาวแล้ว เข้าสู่บรรยากาศหนาวแล้ว โอ้ย ดีแล้วเฮาซื้ออันน่ะ ซื้อผ้าห่มให้น้องหลีด พอดีเหมาะเจาะ พอดีกันกับการยามหนาวเนาะ น้องบอกว่าตุ้มผ้าห่มจนเหื่อออก ผ้าห่มอิหยังเพิ่นว่าบ่ ผ้าห่มนาโนบ่ มันละอุ่น แล้วก็ดูแลง่าย ซักง่าย มันนุ่มหั้นเด้ ก็บ่หนักอีก เวลาเฮาตุ้มนะเบาๆ แต่อุ่น มื้อนี้เน้นเป็นแบบนั้นดีกว่าเนาะ แบบผ้าห่มผืนใหญ่ๆ นะ โอ้ย คือเฮาซื้อมานะ บ่ได้ตุ้มซ้ำ พับไว้อยู่แจพุ้น เป็นยังไงบ่าวดาว หมานบ่
หลาย หลาย หลาย
ได้หลาย ที่การเอาเทาของบ่าวดาว ป๊าด ข้าวเจ๊ดำนี่คืองามแท้เนาะ งามอยู่ แถวนี้ก็งามเลย เบิ่งนี่ เป็นฮวงนะ สะออนฮวงข้าวเนาะ นี่แหละผลผลิตจากเฮาการดำนา เมื่อยๆ นี่ก็สิชื่นใจ เพราะว่าเห็นฮวงข้าวเนาะ เวลาเก็บเกี่ยวนี่ย่านแต่มันเบิดไว เวลาดำนี่อยากให้มันแล้วไวๆ ได้พี่น้องเอ้ย นี่ แล้วพอได้นาสิแล้วนี่ นาหินแข็งนะแฮงบ่อยากดำซ้ำ บัดนี้เห็นฮวงมันแล้วก็ โอ้ย ชาวนาเฮาดีใจบ่อนที่เห็นฮวงเห็นหมากมันนี่แหละ ดีใจสุดๆ เลย เนาะ กับเศร้าใจเวลาฝนบ่ตก ฝน ถ้าแบบนี้แหละ โอ้ย สบายสบาย บ่ตกก็บ่ต้องห่วงหยังเลย เพราะว่าเก็บเกี่ยวอย่างเดียวเลย ถ้าได้ส่ำนี้นะพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตกก็บ่เป็นหยัง เพราะว่ามันสุกเหลืองแล้ว ถ้าหมากมันเหลือง ใบเหลืองกรอบแล้ว ถือว่าเก็บเกี่ยวได้เลยพี่น้อง เหลือแต่หมากมันนะดอกสโนนี่
เป็นหมาก
หมากมันเอาไปเฮ็ดหยังก่อนดะ ฮะ จะเว้านะ หมากมันเอาไปเฮ็ดหยัง กินกับแกงหน่อไม้บ่
กินได้
อ้าว จะเว้าเป็นคนเว้า ไปซุปบ่
ดอกมันเอา
กำลังเอาเทา ดนตรีคือเคาะงัว เคาะงัว กะลุง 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 อยู่หัวลมอวยแล้วเนี่ยพี่น้อง เบิ่งหมากข้าวติง ลมพัด เย็นแล้วค่ะ สู่การฤดูเก็บเกี่ยวแล้วเนาะจ้ะ เปลี่ยนฤดูการเก็บเกี่ยวจากการดำนามาเปลี่ยนเป็นการเก็บเกี่ยว สู่เล้าสู่ แม่นเลยล่ะ ມື້ຄືນນີ້ກໍຝົນກໍຕົກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ແຫຼະໃຫ້ຫາກາຢຸດ. ມື້ວານນີ້ ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ເລີຍມື້ວານນີ້.
ເຮັດແດດ ພາຍຸຜ່ານໄປແລ້ວ ເຂົ້າອີສານແລ້ວ.
ພາຍຸຜ່ານໄປແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ວ່າ. ຖ້າມີເຂົ້າກໍຖືວ່າລອດເລີຍນະ.
ຊາວນາ ຊາວນາຢ້ານແຕ່ນ້ຳແກງ.
ບໍ່ໄດ້ເອົາເທົາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄືຊິໄດ້ກິນຢູ່ດອກມື້ນີ້. ໄດ້ກິນລາບເທົາແຊບໆອີກແລ້ວ. ຄິດຢາກມາແຕ່ມື້ທີ່ເຮົາມາລະບໍ່ໄດ້ຫັ້ນແຫຼະ. ເຂົາເຈົ້າພັດລົງຫຼາຍໂພດເນາະມື້ນັ້ນນະ. ປາດ ຄົນເຕັມໜອງ ຜູ້ເມືອຜູ້ມາ. ໂອ້ຍ ໃຫ້ກໍແມ່ນເອົາບຸນຢູ່ໜອງ. ບໍ່ຢາກເຫັນຊັດປານໃດບໍ່ດາ. ເອົາ ຢູ່ລະປ່າຫຍ້າເທົ່ານີ້ນະ ແປນເບິດ ເປັນຫົນທາງທ່ຽວລົງເອົາເທົາ. ຖືກໍຢາກສັ່ນໆແດ່ຈັກໜ້ອຍ. ສະແດງວ່າເຂົາມາເອົາແລ້ວມື້ເຊົ້ານີ້ ຮອບໜຶ່ງ. ສູດແກ້ເສື້ອເພື່ອບໍ່ຢາກຊັກ ບໍ່ໄດ້ວ່າ. <laughs> ຄືຊິມານີ້ດອກ ມື້ນີ້ເຫັນເພິ່ນເກັບເອົາເກັບເອົາຢູ່.
ເກັບເອົາເກັບເອົາ ບໍ່ຢາກສອນນະ ໄດ້ແຕ່ຕອນງາມ. ໂອ້ຍ ນ້ຳຖ້ວມປອດແລ້ວ.
ຂ້ອຍຢາກລອງຫຼິ້ນນ້ຳຊື່ໆນະ.
ແມ່ນແລ້ວ ມັນນະ ມັນເປັນແລ້ວມັນເລິກ ຊິເອົາໄດ້ໃດ.
ຫົວລົມ.
ໃຊ້ທຸກຢ່າງ.
ທຸກຢ່າງຢູ່ໃສ? ປັ້ນໜຶ່ງ
ກ້ອນແລກ
ກ້ອນແລກແຫກມານ
ສົມບັດກ້ອນແລກ.
ວາງໄວ້ແຖວຫຍ້າກໍໄດ້. ເອີ ເທົາ
ຂາວ
ສາຫຼ່າຍນ້ຳຈືດ ງາມສ່ຳໃດ? ງາມບໍ່? ແຕ່ຫົວບໍ່ຢາກມີບໍ່?
ບໍ່ມີ. ໜາວ ລະແວງຢູ່ ຢ້ານຕຳຫຼວດນ້ຳ.
<laughs> ຫຼາຍຜູ້ຫຼາຍຄົນວ່າບໍ່ມີຕຳຫຼວດນ້ຳ ບໍ່ຕ້ອງຖາມຫາເດີຊ່ວງນີ້ <laughs> ບໍ່ໄດ້ເພິ່ນຢ້ານເດ້ຄືກັນ.
ຄັນແມ່ນມີກໍຫຼายคนเลยแหละเนาะสิโดน
มันน้ำลายแหละ
งามอีหลี เบิ่งแน่ มันเหี่ยเบิดแล้ว มันเหี่ยเบิดแล้ว เออ เจ้า
วิธีการเอาเทาพี่น้อง
ไปเรื่อยๆ เพื่อสิพอกินเนาะ
เขาเอาเป็นเขาก็จวดจวดจวดเอาเลย
คราวเดียวกินยังไง
เฮาก็มันอยู่เลิกพุ้นดอก เห็นบ่ หลายคนให้กวดเอาโลด เฮาบ่ย้านขี้ เฮาบ่มัก ซ่าๆ ซั่ว
เพิ่นบ่มัก มีอันน่ะ เลือกยากเพิ่นว่า มื้อนี้เฮามีบักแข้งเด้อพี่น้องเด้อ มีบักแข้งใส่กับลาบเทาพี่น้อง ถ้าแม่ เวลาเฮาหย่ำบักแข้งนี่สิดังป๊อกแล้ว โอ้ย แซ่บ คิดมาแล้ว
แซ่บเพราะอะไร เพราะหย่ำบักแข้งนะ
แซ่บแน่นอนพี่น้อง แพ้วๆ สงสัยยังคอยนำเจ๊ดำมาจัก น้องเนย น้องอลีดเอาเบิดหรือบ่จ๊ะ
บ่ เจ๊ดำคือเก่า
อ้าว หรือว่าไปเก็บเอาของเฮาก็ได้
เจ๊ดำคือเก่า
แต่ว่าสิประกาศเลยเด้อว่าเอาของเจ๊แหละ
สิว่าสิบ่เอาเลย มามันบ่มีก็เอาคือเก่า เนี่ย แต่ว่าคือว่าบักหลายๆ เท่านะ
อันที่มันเขียวๆ ผู้น้องน่ะ มันคืออันเก่าแล้ว มันคือเฒ่าแล้ว เฒ่ามัน
เบิดอายุขัยแล้ว
มันเลยฟูขึ้นมา ถ้าว่ายังอยู่พื้นน้ำถือว่ายังกินได้ ถ้าว่าฟูๆ นั่นนี่ถือว่ากินบ่ได้เนาะดาว
กินได้บ่ได้อยาก แต่ว่ามัน
มันหาบ่แซ่บ มันเฒ่าแล้ว เขาจิว่ากะ
มันเน่าแล้ว
มันเฒ่าเน่า
เลิกกะลีเห็นว่าก็ได้
เที่ยงใด เลิก เฒ่าเหี่ยเบิดแล้ว มาเบิ่งเฒ่าใกล้ๆ เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิมาเอาเฒ่า สิตกหนองใช่ปะ นี่ อันนี้คือเฒ่าของเฮา พี่น้อง เทา ป๊าด งามอีหลีพี่น้อง พี่น้องก็อย่าลายตาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือเทาพี่น้อง เส้นงามงามเลยนะ ป๊าดโถ งามโพดงามโพ เทาพี่น้อง กินกับแกงหน่อไม้ก็ได้ เขาเจ้าว่ากินกับตำบักหุ่งก็ได้ สาหร่ายน้ำจืด ลงมาอีกแล้วชุดหนึ่ง เขาเจ้าสิไปหาหยังได้แล้ว บ่าวโมกับอิหยังบ่ ไผเกาะ
เขาถือหยัง
จังว่า ถือกะต่าหาหน่อไม้อีหลี
กับไผ
บ่ฮู้
กับน้องนะ
เออ นั่นแหละพี่น้อง
สองคนนะ
หลายคนเด้ลงมา
มีไผแน่
สอง เจ็ดคน
ไผแน่
จ้ะ หลายคน เธอบ่ได้ยังเอาเทาอยู่เนาะ
หนาวจริง
ๆ หนาวจริงๆ ไม่ใช่หนาวจริงๆ
คือบ่มีเลย เอาบ่เป็นเนาะ
บ่มีก็พอแล้ว
เขาเจ้าสั่ง บ่อยากได้นะ มีแม่น้องเฮ็ดนำบ่
จังว่าแม่นแหละ ใช่
เขาน้องตลาดนี่
หลายคนเลยลงมา โอ้ เซลๆ พี่น้อง มาหา มาหาหยังก็ หาหน่อไม้หรือหาเอาเทาบ่ฮู้
เอาเทาก็จะ
ป๊าด เป็นกรอบเป็นกรอบบ่ดาว เขาเจ้าไปหาหน่อไม้ เดี๋ยวจักมื้อก่อนเนาะ ได้ขึ้นปากซ่องก่อน ซื้อยานางมา ยานางมาจัง
ควงคู่กันเลยได้เอาเทาเพิ่นก็ได้
อุ้ย เอาผู้เดียวมันก็ตื่นก้นตื่นก้อยอยู่นั่นแหละ ตื่นแข้งตื่นขาอยู่
ใช่ครับ พอแล้วเนาะ โอ้
แค่นี้ก็พอแล้ว
แถวนี้มันเลิกอะ เย็น
โอ้ย อีจ่อยนะมันลุยเอา เต็งว่ามันยังเว้นได้ ไม่ทันหรอก เต็งว่ามันยังทันสั่น มึงว่าไม่เกี่ยว
สอนเอาเลยเนาะ สูตรเอาเทา เฮาก็คือชุยคุยคุยขึ้นมา
สวัสดีพี่น้อง มันเป็นแข้งกุ้งนะคะ แข้งเทาค่ะ
<laughs>
โอ้ เทดำสีนี่
พาเขาไปบัวเทามันซะ มันบุยขึ้นบ่วันนี้นะ
เฮ็ดคือแม่น้องเทนนั่นแหละ
เอาเดียวก็พอเลย
นั่นเราเฮ็ดอันนั้นแล้วเอื้อยๆ มาเอา
อ้าโธ่
แม่น้องเทนชำนาญขนาด อันนี้เฮาก็เอาได้ส่ำนี้ก็
ลอยน้ำถ่ายเลยมินี่
ว่าสิเมือบ้านปังยังบ่เมืออยู่
เปิดแล้วบ้านปังนะ บาทเดียว
มาดูกินแต่เทาจะสวิงขาด
บาทเดียว จำพวกเฮา
ไป กลับบ้าน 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 ไปเลยพี่น้องเอ้ย